มะเร็งปากมดลูกมะเร็งร้ายในผู้หญิงจะดูแลด้วยโพลิตินอย่างไรดีครับ สวัสดีครับพวกผมโค้ชไอซ์นะครับต้องมาพอพูดถึงเรื่องมะเร็งในผู้หญิงเนี่ยนะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมะเร็งปากมดลูกหรือบางคนมะเร็งในรังไข่หรือภายในผู้หญิงเนี่ยจะเจอและเป็นบ่อยมากๆนะครับซึ่งเนื่องจากทุกคนมีความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งตลอดเวลาครับและยังมีพวกเชื้อต่างๆนะฮะพวก HPV พวกอะไรต่างๆที่ส่งผลให้เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมามีผลต่อร่างกายเขาเรียกกายมีโอกาสความเสี่ยงเนี่ยกลายเป็นโรคมะเร็งนั้นได้ซึ่งแน่นอนผู้หญิงก็ต้องหมั่นตรวจเป็นประจำสำหรับคนที่ไม่อยากจะเกิดข้อผิดพลาดใดๆในส่วนตรงนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเราหมั่นตรวจตัวเองก่อนนะครับหรือถ้าเป็นแล้วทำยังไงถ้ายิ่งตรวจไวเจอไวระยะแรกดูแลได้ง่ายกว่าโอเคไหมครับดูแลง่ายกว่าแต่แน่นอนเราต้องแก้ที่ต้นเหตุนะถ้าท่านมัวแต่รักษาปลายเหตุเดียวต้นเหตุท่านไม่ได้แก้เลยเนี่ยผมบอกได้เลยมีแต่ซุดกับซุดและก็ซุดฮะต้นเหตุคืออะไรฮะร่างกายต้องแข็งแรงภูมิต้องแข็งแรงครับระบบโปรเทคร่างกายท่านต้องดีเมื่อเซลล์พวกนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลานะมันเกิดขึ้นตลอดเวลาที่มันผิดปกติที่พร้อมที่จะกลายเป็นมะเร็งแต่สุดท้ายเนี่ยคือเขาสลายตัวเองเพราะว่าถูกเม็ดเลือดขาวเนี่ยตรวจพบเจอแล้วก็จัดการตัวของเขาเองได้นะครับทำให้พวกเนื้องอกหรือก้อนเนื้อต่างบางทีมันสลายไปด้วยตัวเองนะครับเมื่อร่างกายเราปรับสมดุลอะไรเรียบร้อยแล้วแปลว่าสิ่งเหล่านี้ครับสิ่งที่เราจะต้องดูแลที่สุดคือไปเสริมระบบภายในร่างกายให้แข็งแรงถ้าเราเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วเนี่ยถ้าท่านเองต้องการใช้โปรตีนในการดูแลนะครับผมมีข้อแนะนำแบบนี้ต้องบอกว่าผมส่วนตัวมีเคสเยอะมากนะในเรื่องของมดลูกโหขนาด6เซน7เซนยุบลงมาได้แบบธรรมชาติแต่ถ้าใหญ่เยอะจัดเนี่ยก็ตัดซะนะครับแล้วก็มาป้องกันแค่นั้นเองนะครับก็เอามันออกตัดต้นตอซะก็คือตัดเขาเรียกตัดตอใหญ่ออกไปก่อนแล้วมันก็จะดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับก็อาจจะเกิดได้แต่ถ้าใครเองบอกเฮ้ยยังไม่เยอะมากอยากรีบดูแลก่อนคือก่อนที่จะไปมากกว่านี้ดูแลได้นะท่านเองก็อาจจะไม่ต้องสุ่มเสี่ยงที่ต้องสูญเสียสิ่งสำคัญไปทำให้ท่านเองเป็นหมันหรือเป็นอะไรก็ได้แต่แน่นอนดูแลอย่างก่อนที่จะเลือกโปรตีนนะผมบอกท่านก่อนอย่างนี้ว่าท่านทำตามสิ่งเหล่านี้ได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อกินครับมันเปลืองเงินด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้เกิดผลเพราะว่าพฤติกรรมเราไม่เปลี่ยนเอาอะไรเข้าไปมันก็ไม่หายโอเคไหมหนึ่งครับพฤติกรรมการพักผ่อนท่านต้องดีครับถ้าเราเองยังดูแลร่างกายดูการพักผ่อนไม่ดีอะไรไม่ดีอยู่เนี่ย ไม่ได้ละนะต้องหันมาดูแลตัวเองที่ดีขึ้นก่อนไปปรับพฤติกรรม2ครับปัจจัยสภาพแวดล้อมท่านต้องดูครับท่านยังคงอยู่ในสถานที่ที่ส่งผลให้ท่านเอง มีภาวะความเครียด มีภาวะความเสี่ยงที่ร่างกายต้องเจออนุมูลอิสระตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้าท่านยังมีเหล่านั้นครับ ท่านต้องเปลี่ยนฮะ3ครับท่านต้องเลือกอาหารที่ดีนะครับ ถ้าท่านเองบอกฉันกินไม่สนเนี่ยอยากจะกินอะไรก็กิน ฉันกินไม่สนโลกอ่ะถ้ากินอย่างนั้น <laughs> ก็บอกว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ไปช่วยท่านได้ ตัวท่านยังไม่รักเลยจริงไหมฮะ เราต้องรักตัวเราเองก่อน หันใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเองเพราะเจ็บป่วยจริง ๆ แล้วมันลำบากคนรอบตัวไงฮะ ลำบากญาติพี่น้องลำบากคนอื่นๆ อย่าให้ร่างกายมันทรุดลำบากลูกเราบางคนลูกเล็กยังมีภาระอีกเยอะแยะมากมาย ท่านจะทิ้งเขาไปเหรอถ้าเราไม่หันมาดูแลตัวเองจริงไม่จริงครับนะฮะในส่วนตรงนี้เอาละเราก็ต้องเลือกอาหารที่ดีอะไรคิดก่อนฉุกคิดก่อนจะกินเนี่ยเฮ้ยมันส่งผลต่อร่างกายเราเพิ่มหรือเปล่า หยุดฮะ หยุดไม่เอาเลี่ยง กินหมูกระทะมันยิ่งทำให้เราเป็นมะเร็งหรือเปล่าโอเคไหมฮะไปกินจิ้มจุ่มแทนแล้วกันจิ้มจุ่มเฮ้ยเนื้อมันเสี่ยงไหมกินผักแทนโอเคไม่เลือกกินได้ แต่ก็ไม่ได้ห้ามว่าให้เราไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ก็ท่านก็สามารถใช้ชีวิตได้แต่ท่านเลือกการทานได้ ถ้าท่านเลือกได้ครับโอเค หลังจากนี้ครับเรามาเลือกโปรตีนในการทานกันโอเคไหมอีกอย่างหนึ่งลืมไปออกกำลังกายด้วย การออกกำลังกายร่างกายจะด้วยเพิ่มออกซิเจนในร่างกายได้มะเร็งมันแพ้ออกซิเจนครับให้ร่างกายแข็งแรงร่างกายนี่มีการหมุนเวียนสูบฉีดนะฮะออกซิเจนการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้น ทุกอย่างกระบวนการทำงานมันก็ดีไปโอเคนะคราวนี้นะครับเราก็เริ่มใช้โปรตีนในการดูแลเริ่มต้นเลย คนที่คิดอะไรไม่ออกดูแลด้วยโพลิตันและโพลิทอล ตัวแรกเลยแล้วกัน ถ้าคิดไม่ออกครับตัวแรกที่ท่านต้องดูแลด้วยโพลิตันครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการช่วยในเรื่องลดการอักเสบภายในทั้งหมดในร่างกายและปรับสมดุลร่างกายให้ท่าน เสริมภูมิคุ้มกันให้ท่านด้วยนะครับ แน่นอนเนี่ยคือการเกิดพวกเนื้อร้ายมะเร็งร้ายเนี่ยบางครั้งมันเกิดจากการสะสมของการอักเสบเป็นเวลานานๆเราไม่รู้หรอกจุดไหนบ้าง จริงไหมมันมองไม่เห็นนะมันไม่เจ็บมันไม่แสดงอาการ แต่จริงมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะแต่พอมันเจ็บนั่นแหละให้พึงระวังไว้มันรุนแรงแล้วนะครับมันไม่ใช่ปกติแล้วนะโอเคไหมถ้าท่านเจ็บเนี่ยเฮ้ยมันไม่ปกติแล้ว เราต้องรีบระวังตัวเองบางทีชะล่าใจไงนะครับไม่ได้ทันระวังร่างกายคราวนี้เป็นเยอะแล้วแก้ยากนะต่อมาเติมโพลิทอลเข้าไปเพื่อช่วยเสริมให้ภูมิของเราไปช่วยในเรื่องของการภูมิแข็งแรงและไปช่วยในเขาตรวจจับเจอกำจัดเซลล์มะเร็งได้นะช่วยในเรื่องต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะลดการเกิดอนุมูลอิสระลงเข้าไป ก็ทำให้ลดความเสี่ยงของการลุกลามของเซลล์มะเร็งหรืออะไรอื่นตามมาได้นะครับในส่วนนี้จะเพิ่มเติมตรงไหนได้อีกไหมเพิ่มได้ครับถ้าเราต้องการดูแลตัวเองเพิ่มในเรื่องของวีสการ์ดเข้าไปนะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการเพิ่มออกซิเจนในเลือดนะครับช่วยดีท็อกสารพิษดีท็อกเคมีดีท็อกสารพิษต่างๆในร่างกายช่วยกระบวนการขับถ่ายการขับถ่ายดีของเสียในร่างกายน้อยโอกาสท่านก็ดี นะเติมอีกครับโพลีทักครับจุลินทรีย์มีความสำคัญมากในพื้นที่ที่เราป่วยหลายหลายสาเหตุที่คนเป็นโรคมะเร็งเกิดจากจุลินทรีย์ในลำไส้เนื่องจากมีจุลินทรีย์ร้ายซึ่งอยู่ในร่างกายเรานั้นส่งผลให้เกิดโรคต่างๆได้มากมายวันนี้เอาจุลินทรีย์ดีเข้าไปเติมไปกำจัดจุลินทรีย์ร้ายให้กระบวนการขับถ่ายดีขึ้นช่วยการขับสารพิษดีขึ้นนะครับระบบต่างๆทำงานได้ดีตรงนี้ก็ดีเองนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มกำลังวังชาหรือใครอยู่เรื่องของการให้คีโมหรือฉายแสงอยู่นะครับก็เติมโพลีแทบเข้าไปตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยผู้ป่วยพักฟื้นได้เป็นอย่างดีช่วยออกซิเจนในเลือดช่วยให้เรามีแรงมีกำลังนะบำรุงข้อกระดูกสมองสายตาเอาให้มันครบไปนั่นแหละนะดีกว่าไม่มีจริงไม่จริงครับหรืออีกตัวหนึ่งถ้าเราอยากเพิ่มได้ครับก็ถ้าเป็นก้อนเนื้อก็เป็นพอลเลนพัทนะเพิ่มไปตัวนี้ก็ไปช่วยเสริมในเรื่องของการทำให้ก้อนเนื้อเขาสลายด้วยตัวเขาเองอ่ะโดยธรรมชาติโอเคไม่ปรับสมดุลร่างกายแล้วเดี๋ยวมันไปเองให้ระบบต่างๆทำงานได้ดีเถอะโรคภัยมันก็อยู่กับเราไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าให้ดีก็เติมในเรื่องของโพลีนอลเข้าไปเป็น superfood เป็นอาหารที่เข้าไปบำรุงมีธาตุเหล็กธาตุอะไรเข้าไปบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีแล้วก็ถ้าใครไม่มั่นใจอยากมีอีกไหมมีจัดบิ๊กมิกพอเล่นนะครับเสริมเข้าไปตัวชงดื่มให้เรามีกำลังวังชาและดื่มกลางคืนท่านจะหลับลึกหลับสบายร่างกายจะหลั่ง growth hormone ออกมาซ่อมแซมร่างกายได้เป็นอย่างดีครับเนาะก็คิดว่าค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่มั่นใจอีกล่ะยังไม่จบยังมีอีกล่ะมีนะฮะเติมโพลีแคนเข้าไปตัวนี้ไปเพิ่มเติมเสริมในเรื่องของเม็ดเลือดขาวครับให้เม็ดเลือดขาวเราหรือแมคโครฟาจเนี่ยสามารถตรวจจับสิ่งผิดปกติในร่างกายเราได้ดีขึ้นนะเข้าไปเสริมมันเป็นเบต้ากลูแคนนะครับที่เข้าไปเสริมในร่างกายให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับโอเคแหละผมว่าท่านเองก็ได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้วแหละถ้าท่านทานได้ตามหมดเนี่ยนะฮะร่างกายท่านสมบูรณ์พอร่างกายแข็งแรงนั่นแหละเดี๋ยวมะเร็งมันก็อยู่กับเราไม่ได้โอเคไหมอย่างที่ท่านได้รู้ถ้าได้ศึกษาข้อมูลแล้วว่าโปรตีนมันไม่ใช่ยาโปรตีนมันคือสารอาหารมันคือสิ่งที่เราไปแก้ที่ต้นตอของปัญหาไม่เซลล์ผิดปกติให้กระบวนการทำงานร่างกายของมันดีขึ้นนี่คือศาสตร์ของการดูแลสุขภาพถ้าเราเข้าใจศาสตร์ธรรมชาติท่านจะรู้วิธีป้องกันตัวเองและทำให้ท่านชนะโรคร้ายที่อยู่ในตัวท่านได้นะครับโอเคข้อมูลนี้ถ้ามันใครกำลังเจอปัญหาเรื่องราวเดียวกับท่านอยู่หรือท่านเองเห็นญาติหรือคนที่รักกำลังเจอปัญหาเหล่านี้ก็แบ่งปันแชร์เข้าไปซะนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากผมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยและพบกับผมโค้ชไอซ์ใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ